สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับพาทุกท่านมาชมดอกไม้สวยๆนะครับบริเวณของด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชมดอกไม้สวยๆกันนะครับ นี่ครับสวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ เป็นพื้นที่เล็กๆที่ประดับประดาดอกไม้ไว้ได้สวยงามจริงๆนะครับสำนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ ทางด้านนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสแล้วก็อุโมงค์ไฟนะครับสวยงามครับคุณผู้ชม นี่ครับไฟต้นคริสต์มาสวิบวับสวยงามทีเดียวครับ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์ไฟนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชมอุโมงค์ไฟ เล็กๆสั้นๆแต่ก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ แม่สวยงามเหลือเกินครับเทศบาลเมืองศรีสะเกษทำไว้สวยงามครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับสำนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษครับสวยงามครับคุณผู้ชมครับ